มาแล้ว มาแล้วไก่เรามาแล้ว
Sunday morning rain is falling. Still some garbage some skin.
อืม มาแล้วมาแล้ว
Crowd showering us in morning unforgettable.
ไอ้เบานี้มาหลังกิน
You treat to fit the mood that I'm in.
ตำรวจมานุ่นจากไกลไปกับกั้นหน่อยครับ
But things just get so crazy,
โอเคโอเค ไม่ ต้องนั่งนะลอยไว้ โอ เคโอเค
living life get hard to do.
สวยอยู่สวย
And I would gladly hit the road, get up and go if I knew
โอเคเอาเอาสักอย่างครับถ้าเร่งก็เร่งเลยถ้าเร่ง เร่งเลยครับ ดึงซ้ายเร่งเลย ดึงซ้ายนิดนึง ครับดึงค่อยๆดึงนะซ้ายมา
that someday it would lead me back to you.
เพิ่ม เครื่องอีกนิดนึง เพิ่มเครื่องอ่าสวยครับล็อกคันเร่งมานะ ขวาครับขวาครับรองขวาครับ
That someday it would lead me back to you.
โอเค สวยครับรอง ดึงค่อยๆดึงขวามาอีกครับดึงขวามาอีก
That may be all I
อีกนิดนึงความสูงเพิ่มได้ครับยิ่งสูงยิ่งดีนะสำหรับน้องใหม่อยู่ครับรอง
Darkness is all
นั่นแหละอ่ะให้สูงไว้อ่ะดีครับสำหรับน้องใหม่เนี่ยสูงเราชมวิวครับ
I see.
ไม่ต้องไปเก่งแล้วตอนนี้ดูวิวทิวทัศน์ครับควางผมอย่างเดียวแกว่งขาหน่อยรองได้ยินไหมครับโอเคสวยครับ
Round slow Sunday
ดีมือร่มนิ่งมากแล้วตอนนี้นั่นแหละครับ
and I never want to leave.
โอเคไปอีกนิด นึงไปอีกนิดนึงสวยสวยให้ขนานหาดนะดึงมาจนขนานหาดแล้วค่อยๆคืน
The treasure every outline.
ดึงเอาเหนือหาดไว้อย่างนี้แหละครับสวยนี่แหละผมมองอยู่
Oh yeah, Can I picture with my
สวยแล้ว รองดีต้อนรับสู่ท้องฟ้าครับผมนกประยุทธ์
back and forth
<laughs> นั่งได้ แกว่งขาหน่อยถ้านั่งได้สุดแล้วครับแกว่งขาหน่อยโอเค
swell unwritten in the strong,
ฟ้าครับ ผ
seen the way they're still together.
ม สุดยอดเลยรองมองไปเลยอยากมองเลยมองเลยครับมองในระดับสายตาอย่าให้มองเห็นสนามบินแล้วกัน <laughs>
Oh, that all I need.
จิบหายแล้วรองผู้กำกับสีชนบิน
Darkness is all
ท่านผู้กำกับท่าศาลามามองเลย
I see.
แย่แล้ว
Come and rest you born
อ่าเร่งประมาณนั้นครับเร่งประมาณนั้นเลี้ยงไว้ระดับนั้นดึงไปอีกดึงไปอีกอ่าไปไปอีกนิดนึงเรา
Sunday morning,
ไปฟ้องแม่อย่างเดียว
and I never want to live. Oh, but things just get so crazy, living life get hard to do. It's Sunday morning, rain is falling, and I'm calling out to you. Thinking someday it will bring me back to you.
รู้เลย เอาว่าว่าเอากันว่าไปถึงนั้นแล้วรู้ว่าหยด นั่นแล้วไป
Find a way to bring myself back home to you.
อ๋อ นี่
And you may not know that maybe all
รองตำรวจมานี่ตำรวจมาจับนะรองรองบินอยู่อ่ะ <laughs> อุ้ยอุ้ย
darkness is all
ชิบหายแล้วรองผู้กำกับสีชนบินท่านผู้กำกับท่าศาลามามองเลย ไหนแพะสามชั้นมีไหมวันนี้บังเอาจ่าไก่ทำงานหน่อยเติมเสียงว่าเพื่อน เออ ยากระทูบ
Oh yeah,
แม่ประมาณนั้นเลี้ยงไว้ ระดับนั้น
oh yeah, yeah,
ดึงไปอีกดึงไป อีกอ่าไปไปอีกนิดนึงหรอก
oh yeah, oh.
อีกรอบนิดนึงเอาเบาเครื่องเลยครับเบาเครื่องหมดเบาเครื่องหมด โอเคฟังผมอย่างเดียวนะถ้าผมบอกว่าฮาบแค่ไหนค่อยค่อยฮาบนะไป
เบาเครื่องหมด ดับเครื่องไหลตรง
ดับเครื่อง ตรงไปเลยนะครับตรงไปตรงไปเก้าอี้ลงให้สุดเลยรองลงให้หมดลงจากเก้าอี้ลงจากฮันเน็ตเลย
ลงไป
ไม่เป็นไรสวยอยู่สวยอยู่ อ๋อตอน take off อะนะ เออไม่ได้ครอบไง แต่ได้ยินอยู่ใช่ไหมนั่นอ่ะมือก็ไม่เย็นนะสบายเลยอ่ะมือ
กรมสรรพสามิตและก็ชาวคณะทุกท่านนะครับ
<laughs> ไม่ส่งไม่ส่งลอง
พบกับวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกสี่ครับที่
ลองต้องนอนไม่หลับอยู่สักสามสี่คืนกันนะโอ้ยราคาไปเยอะแล้วนุ๊กยืนตัวตรงเนี้ย
โนโวเทล ระยองนะครับ
แล้ววิ่ง แต่ของแต่ไม่ต้องไปทำมือ ลองไม่ต้องไปทำมือแต่ว่า โอเคคราวนี้ชนได้แล้วเอ้า ทำหัวเครื่องใหม่มันไม่รู้ลองมา test หนึ่งก็มาแล้ว วันนี้กันเดี๋ยว สัก take ลอง take ก่อนเลยผมมาสักสัก take ลอง take ก่อน
เอาไว้ลอยเลยหลังเมื่ออย่างก้อน
กล้องเราเย็นเลยไม่รู้สู้ไม่สู้เลยราคามันไม่ไก่เป็นนั่นนะ
ดังชนกผูบิน บินไปไกลแสนไกล หัวใจฉันก็ลอยลิบไปถึงแดนดินที่ไหน
อ่าก็เลยก็เลย พอพอสุดแล้วเนี่ย รับลมกัน
โอ้ดวงใจเจ้าเอ๋ย
โอเคล็อกแล้วเดินมาถอยเรื่อยๆลองถอยเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องขนาดนั้น
เมื่อต่างเราก็รัก
ไปข้างหน้าก่อนเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ต้องรีบ
ในตัวฉัน
ลมยังแกว่งลมยังแกว่งแกว่งให้แกว่งให้นิ่งก่อนแกว่งให้นิ่งก่อนลมยังแกว่งอย่าเพิ่งเปิดเครื่องโอเคไปไปเรื่อยๆวิ่ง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 เอาเลือกขวาหรือซ้ายสักข้างหนึ่งซ้าย
วิ่งให้ตรง
ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
ก็ได้อ้าวซ้าย อ่าสวยครับ
รักที่จริง
อีกนิดนึงนะอีกนิดนึงเอาซ้ายไปเลยรอง
ใจของ กับใจรัก
แช่ไว้แช่ไว้เหมือนเมื่อกี้เลยครับเอาเลยแบบนี้เลยครับ
ที่ลองทำได้
โอ้ใจ
อย่างนี้สวยแล้วครับคราวนี้ก็เป็นการโซโล่ของรองแล้วละครับเหมือนเมื่อกี้เลยครับเอาเหมือนเมื่อกี้เลยก๊อปปี้เลย
รัก เฝ้าครวญหา
แต่กูอย่าไปกวนน้องดิ อ๋อมันถ่ายคลิปให้ถ่ายคลิป
โอ้ใจนะเออ ใหญ่ละเมอ ถึงเธอร่างไป เมื่อดวงใจมีรัก มอบได้ใครสักคน หมดทุกห้องหัวใจ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง
เวลาเวลาก็ยกข้าอยู่แบบเนี้ย
ฉันจะยอม
แม่นอนจมเลยนะไม่มีการลุ้นกันเลยใช่ไหมคือนอนเก่าใกล้เละเลยเขาเปิดไฟกันเจียมอยู่
ได้กันนะ
อ่าแล้วแต่บังบังเจ้ากล้อง รองประยุทธ์บินแสงขึ้นมาสวยแล้ว
โอ้ใจรักเธอ คิดถึงเธอ เฝ้าครวญ
ตรงจากไอ้
หา
ตัดเครื่องตัดเครื่อง นะถ้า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 ออกอ่าโอเคเบรกเบรกเบร้กให้หมด
โอ ใจ นะเออ ใจละเมอ ถึงเธอรำไป
สุดยอดจริงรอง
เมื่อดวงใจ รัก
โอ้ยเหลืออีกเป็นวา
มอบแด่ใครสักคน
เหลืออีกบานครับ
เพื่อของ หัวใจ
สุดยอด
ขอให้เธอมั่นใจรักจริงฉันจะยอมมอบกายพักพิง แด่เพียงนิรันดร์ ฉันจะยอมมอบกายพักพิง
อ๋อ
แด่เพียงนิรันดร์
สบายเลยครับ ยี่สิบห้านาที เลือดตั้งเยอะพี่เจียนเลือดว่าว่ากันนู่ เครื่องเครื่อง smooth ดีมาก แล้วก็ร่ม จิตใจนักบินครับ จิตใจนักบิน ต้องยอมรับ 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 รับพรก่อนรับพร
ยินดีต้อนรับนักบินใหม่ ขอให้บินปลอดภัยนะครับ
ยินดีต้อนรับ ร่มบินพารามอเตอร์
มันที่เผือนเป้าไอ้ แต่ถามเป็นรุ่นปี
ใช่
ใช่ไหมถึงวันนั้นมันก็นุกกันนุกคนเดียวก็ได้ไม่อยู่ได้ ใช่ไหมล่ะ เราอย่า ผมผมมันรุด
ไม่มีอ่ะไม่มี
มีสอง
อ๋อ
ไม่ไม่มีไม่ต้องเอา
ชั้นเอง กินแต่ครับ เดี๋ยวเรื่องกับเรื่องแล้ว ความอ้วนกินแต่ครับว่ะ